สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทดลองนะคะ ที่ฉันเคยพูดไว้ในคลิปอาริครั้งก่อนนะว่าจะมาลองเล่น build นั้นกับ Seraphine นะคะ มันก็จะมี Rod of Ages เรียนดี้หน้ากากเผา แล้วก็ Riftmaker นะคะ สามชิ้นนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดไหมนะคะ กับตัวละคร Seraphine เนาะ แต่ว่าฝั่งนู้นอะไม่ค่อยมีตัวแทงนะคะ แต่ว่าเออเราก็เน้นทดลองนะคะ มาทดลองก็ไม่เป็นไร ถือว่าอาได้ลองดูด้วยถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ build นี้ยังจะเหมาะอยู่ไหมเนาะ นี่แน่ อ้าว นี่แน่ ติดอิเล็กโตไปยั่วๆ แต่คือเหมือน feel แบบนางเน้นเคลียร์ wave minion อะยาโอคนเนี้ย โอ้ Oh my god skinny นี่ โอ้โห เคลียร์ minion อีกละ โอเค ไม่เป็นไร นางชอบเคลียร์ wave นะ โอ้ mana หมดแล้วอะ oh my god ขึ้น อือหือกำลังจะบอกว่าขึ้น ulti ไหม สรุปขึ้นจริงจ้า แต่ไม่เป็นไร นางเสีย ulti ไปแล้ว โอเค อะ ตีโล เอา หิวนะ เธอดูหิวนะคะ ดูหิวนะคะ โอเค โล่ลมไปแล้วหนึ่ง ถ้าป่าจะมา gank ได้นะ นางเพิ่งโล่ลมไป มาเตรียมตัวเลย เย้ โอ้ my god โอเคค่ะ ให้ผู้ชายเสิร์ฟไปเลย เสิร์ฟผู้ชายไปเลยยั่ว โอเค อ่ะป่าเราได้ kill ก็ดีไปแล้วหนึ่งกลบนะคะ ฉันก็ขอเคลียร์ wave ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปออกของเนาะ จะไปทันไหมนะ โอ้ย น่าจะได้นะ แอบแอบก่อน มาเริ่มเริ่มเริ่มโอ๊บโดน โดนหนึ่งตัว ได้ ได้หนึ่งแหละ โอเค เอาสี่ สี่ลุมหนึ่ง สี่ลุมหนึ่งสนั่น ว้าว อ่ะ ล็อกเบิ้ลเบิ้ลไป ไว้ นางโล่ลมเหรอเมื่อกี้ นางปัดล็อกฉันได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปออก Rod of Ages ก่อนแล้วกันนะคะ ชิ้นแรก โอเคค่ะ ฉันได้ Rod of Ages แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อชิ้นต่อไปก็ค่อยไปขึ้นรองเท้าเนาะ เพราะว่าฉันต้องการอยากให้มันเก็บ stack Rod of Ages เสร็จไวๆเนาะ อืม เซตจะมาอีกไหม ulti ฉันพร้อม มาเริ่ม ล็อกขา ได้ไหม อ่ะ โล่ เสิร์ฟ เสิร์ฟผู้ชายยั่วๆ โอเค ปาเกิด ก็พาทีมชนะได้นะคะ อืม แรงมาก ฉันกำลังไปครับมาเลย ดักให้อยู่ อ่ะ สวยค่ะ น่าจะได้มังกรแล้วแหละ เพราะว่าป่าฝั่งนั้นขิด เก็บฮันนี่ฟูดแบบว้ายเคลมา โอเค เราได้มาก่อนก่อนนะ ดาเลียสรับเคลหน่อยค่ะ สวยอุ้ยแต่ว่าเคลมันมี ulti อยู่หรือเปล่า โอ้โห นี่ไง โอ้โห เสีย เสียหนัก เสียหนัก เสียหนักมาก ulti ก็เสียแฟดก็เสีย ฆ่าดาเลียสไม่ได้ ถือว่าเขาตัดสินใจพลาดละ โอเค เดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ยดาเลียส ตายไหมนะ กลับมาทำไม กลับมาทำไม ให้อายบ้านนานวลน้อง โอเค ฉันช่วยเซตต่อแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก เคลเพิ่งใช้ ulti ไปหนีน่าจะได้แล้วปะ ไว้ มาค่ะ เดี๋ยวช่วย โอเค อุ้ย กว่าฉันจะบีเบิลโล ว้าย เดี๋ยวฉันแฟดหนีเองไม่เป็นไร เออ เบิลโลหนี เบิลโลความสวย หนีช่ำๆยั่วๆไปละ bye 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 อย่าตามมาค่ะ bye โอเคค่ะ คือเดี๋ยวตอนนี้ฉันปรับ build สักหน่อยนะ เป็นขึ้น เออเป็น Boots of Mana นะคะ เพราะอันก่อนอ่ะฉันขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown ไง แต่ว่าอันนี้ Seraphine มันใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวไปขึ้นเป็น Boots of Mana ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเป็นเอ่อหน้ากากเผา แต่ตอนนี้เพื่อนเรารอดไหมคะ รอดไหมคะ อีกในแล้ว อ่ะยิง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 โน้ต อีกนิดเดียว อีดอกยาบอกอะอืม ติดเลือดออกดาเลียสนะคะ คิดว่าจะรอดซะละ คิดว่ามันจะรอดซะละ โอ้โอนี่ตัวหลังไม่ดาเลียสตัวไปดึงยาโอะไม่ทันซะละ ดูท่าเพื่อนเราไม่น่ารอดละ โอเคฉัน โอ้ my god ถอยดิ ถอยละ น่าเสียดายอะถ้าเมื่อกี้หันมาเอาเป็นตัววิกเตอร์นะ ฉันว่า damage น่าจะพออยู่ อ่าอ่าชีฟาดอ่าชีเกิด ชีฟาด ชีเกิด จันนามาเหรอ น่าจะได้ไหมวะ อ่ะเริ่ม เริ่ม โอเค โอโอเค คุมแล้ว คุมแล้ว ไม่เป็นไร เคลเสีย spell หมด Exhaust Flash เสียหมดนะคะ แล้วเพื่อนเราชิบหายละอ๋อเป็นโลให้ไม่ทันจ้า โอ้โอ้โอ้ย เราโดน stun ซะด้วย ชิบหายแล้วเพื่อนๆถอยก่อนค่ะ อย่าโอมา น่าจะรอดอยู่รอดอยู่ เดี๋ยวฉันล็อกให้ สวยรอด สวยมากถอย ว้าย ไปโดนพายุมันชิบหายเวอร์ โอเค ยังรอดอยู่ ถอยไปถอยไปเหรอ โห เศร้าไม่โดนอ่ะ อุ๊ย ชิบหาย โอ๊ยเจนนาถอยไป เดี๋ยวมาวางเลยตรงนี้ โอ้ my god พี่ขอโทษ จะเอารอเหรอ มันมาละตัวหนึ่ง อ่ะได้ปะ ยวนหนึ่ง โอเค แต่ป่าฝั่งหนูมันเป็นไอ้ ฟิดเดิลน่ะ ระวังนะ โอเค นั่นไง มาละ อุ้ย ดีนะที่เราได้ก่อน ไม่งั้นเราโดนอันติมันเฮอเห่เลยแน่เลยเมื่อกี้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเคลียร์คลิปมินเนี่ยนกองนี้แล้วก็กลับไปซื้อของละ โอเคได้แล้วนะคะ เป็นหน้ากากเผาเนาะ ชิ้นต่อไปก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเป็น Rift Maker นะคะ ก็เป็นชิ้นสุดท้ายเนาะที่เป็น key item หลักของ build นี้นะคะ อุ๊ยระวังนะน่ะเยอะนะน่ะ ระวังระวังอะ โอเค เล่นใจเย็นๆนะคะ อืมรอดไหมอะฉันรอเบิลโลช่วย โอเค เอ้ยชี้ขึ้นอ๋อโอเคดีนะ มันคิดว่ามันจะขึ้น ulti สวยมากล็อกขา อายุอะอุ๊ย อ่ะ ได้ไหมโอ้ยอีกนิดเดียว โอ้โอ้มันอื้อหือ ulti มาเลยแบบนี้เลยเหรอ คุณพี่ ติดอิเล็กโตกลางหัวช่ำๆ มาเคลียร์ป้อมกัน เดี๋ยว จัดการป้อมน่าจะได้อีกสักป้อมหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกลับบ้านซื้อของแล้ว ทันไหม น่าจะทันแหละ แต่ว่าเซตบอกให้มาช่วยเอา บารอนแหละ ฉันว่าบารอนไม่น่าทัน เมื่อกี้เราเลือกป้อม โอเคค่ะ ตอนนี้คือเราได้ Rift Maker แล้วเนาะ คือตอนนี้มันไม่ได้เจอแทงนะคะ ก็เลยอาจจะแบบ ใช้ประโยชน์จากบิลนี้ได้ไม่ค่อยสูงสุดเท่าไหร่เนาะ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ Seraphine อึดขึ้นนิดนึง ถ้าฉันไปนะ เคลดันบ้านสนั่นแน่ แต่มันพลาดตรงที่ดาเลียสไม่ได้ไปช่วยเนี่ยสิ อ๋อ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 ใจเย็นนะคะ อย่าจองเวรจองกรรมกันนะคะ ขอร้องค่ะพี่ ขอร้องนะคะ คุณพี่สาว อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย อย่ากระชากวิกนักล็อกสาวบ้านนาคนนี้เลยนะคะ โธ่กลับเถอะแทนที่จะมาช่วยกันโซนมังกร ไม่น่ารอดแล้วป่ะดาเลียสอะ โอเค โดนขึ้นขนาดนั้นอะ เราฉันโซนมังกรละกัน แล้วก็หว่านไว้ด้วย แต่ว่าบ้านมันโดนดันลึกอยู่นะ ฉันอาจจะเปิดรอป่าได้ เพราะว่ามันจะต้องไปกันบ้านก่อน ค่ะ โอเค รู้แล้วค่ะ รู้แล้วค่ะว่าติ๊กให้ระวัง น่าจะทันอยู่ไหม หรือว่าฉันตัดสินใจพลาดไปเอง น่าจะทันอยู่ไหม หรือฉันตัดสินใจพลาดไปเอง น่าจะทันอยู่ไหม โอเค ทันอยู่นะคะ ไม่เสียโซดากอนเนาะ เพื่อนโดนละหนึ่ง มาต่อมา เย้ ต่อเสียงความสวย ได้หนึ่งตัว โอ้ยเค อื้อหือกลางวงแบบนี้ โดนทั้งเหตุเลย โอเค เคลเสียอันตีให้ฟิดเดิลละ ฉันถอยก่อน แต่ต้องกลับกันบ้านก่อน คือเล่นใจเย็นๆเอานะคะ อย่างน้อยตอนนี้เรายังมีโซดากอนอยู่ รับบทนางกันบ้านอีกแล้วนะคะ อ่ะ อย่านะคะ อย่านะคะ ไว้ ไว้นะเคล อย่านะคะ ตาย อุ๊ย ชิบหาย อ้า ตายเสร็จ อีดา ตบมัน เอาแล้วแต่ แล้วแต่ เออ เออ ข้ามเลย สละชีวิตเลย เออ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะที่ให้ฉันได้คิว ฉันได้ตังค์ซื้อมงกุฎละ จบ ทำไมเพื่อนทำแบบนี้ ทำไมเพื่อนบวกกันโดยไม่มีฉันแบบนี้ ฉันเพิ่งเกิดไหม ฉันเดินไม่ทันค่ะ รับบทนางกันบ้านภาคสองนะคะ อายาโอะมาเริ่ม เริ่ม โอ้โอ ขึ้นไหม โอเค มีแฟดอยู่ น่าจะทัน อุ๊ย อือหือ อีดอก อ๋อบอ เฮ้ย ฉันไม่น่าไปประมาทมันเลยอะ สู้เขาค่ะ ได้ไหม ได้อยู่นะ เออ หรือไม่ได้ หรือได้ โอเค อะ ยังเลิกอยู่ไม่ได้ละ ฉันต้องเล่นดีๆละ แม่ง เมื่อกี้ประมาทนำสู่ความชิบหายได้ อ่ะ ฟิดเดิลโดนหลง สวย อ่ะ เดี๋ยวฉันรอ ulti โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็โดนซีเวอร์วะ เก็บมัน เก็บมัน สวยมาก สวยมาก โอเค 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 รอด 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 รอดค่ะ ฉันว่ามันยังจบไม่ได้ไหมเนี่ย คลิปเรายังดันอยู่ที่บ้านอยู่เลยอะ เออ อย่างน้อยเอาป้อมนี้ก่อน เออ โอเค แล้วแถมมีเคลกันอยู่ด้วย ฉันว่าน่าจะ เราเลือกไปเอา object น่าจะดีกว่านะ minion ฝั่งตรงข้ามมันดันลึกเกินนะคะ เรายังจบไม่ได้หรอก โอเค ขวางมันไว้ค่ะ ลูเซียน อ่ะ ฉันมาช่วยแล้ว เย้ อ่ะ จบ ไม่เป็นไร เธอทำภารกิจเธอดีละ ระวังนะ เยอะอยู่นะน่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แต่ยังได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ยาโอยาโอยาโออะยังไงฉันเล็งวิกเตอร์ก่อน ดีจ้า ปึ้ง หายเป็นหนึ่ง มาสิ มาสิ ดาเลียดันบ้านไปค่ะ ดันบ้านไปค่ะ เอาเด กูเอิดนะ กูเอิดนะมา มันจะไปไหน มันจะไปไหน ดาเลียดันบ้านไปค่ะ ดาเลียดันบ้านไป เดี๋ยวฉันกำลังตามขึ้นไป เหลือป้อมกลางไม่เสี่ยง ถ้าอย่างน้อยมันกันทันอ่ะนะ จะได้ เราจะได้เอาป้อมกลาง ได้ไหม จบได้ไหม เลิศ <laughs> <laughs> หิวดาราดีนัก บ้านแตกไปเหรอ เฮ้ย ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ build ที่ลองเอามาทดลองเล่นกับ Seraphine นะ ฉันว่ามันเป็น build ค่อนข้าง late game นิดนึงอะแหละ มันต้องมีของครบสามชิ้นก่อนมันถึงจะแรงนะคะ แต่ก็อ่ะเล่นสนุกแก้เบื่อดีเนาะ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย